การตื่นขึ้นของผลปีศาจยางในอนาคต จากที่ได้เห็นพลังของเหล่าตัวละครต่างๆในภาคเดรสโรซาแล้วนั้น ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของคนที่อยู่ในภาคแรกๆ กับภาค New World ได้อย่างชัดเจน ซึ่งมันต่างกันจริงๆครับ อย่างเช่นพลังของฟูจิโทระนั้น เรียกได้ว่าแข็งแกร่งแบบสุดๆ ทำให้อดคิดไม่ได้ว่ายังไงยังไงพลังเกียร์4ของลูฟี่นั้น ยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะพลเรือเอกในตอนนี้ได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้โดยในช่วงของสงครามมารินฟอร์ดนั้น เรายังไม่ได้เห็นถึงพลังทั้งหมดของเหล่าพลเรือเอกกันสักเท่าไหร่เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นอย่างแน่ๆ และในภาค New World นี่แหละครับที่เราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของตัวละครทุกคนอย่างแน่นอน ลองคิดดูนะครับว่าเกียร์4ของลูฟี่นั้น ถ้าเกิดลอและบรรดาชาวบ้านไม่ได้ช่วยเอาไว้แล้วแล้วก็ ยังไงลูฟี่ก็น่าจะแพ้อย่างแน่นอนครับ ขนาดเกียร์4ของลูฟี่นั้นก็ยังเอาชนะโดฟามิงโกได้อย่างยากมากๆเลยครับ บอกได้เลยนะครับว่าพลังของเกียร์4นั้น ถ้าจะไปสู้กับพลเรือเอกแล้วก็ยังไงก็ยังยากมากอยู่ดี โดยในความฝันของลูฟี่นั้นก็คือต้องการที่จะเป็นราชาแห่งโจรสลัดนั่นเอง ดังนั้นลูฟี่จึงจำเป็นที่จะต้องเอาชนะทั้งพลเรือเอก และสี่จักรพรรดิรวมไปถึงกลุ่มโคโรเซที่ความสามารถนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอีกด้วยนะครับสำหรับผลปีศาจสายพารามีเซียที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนั้น เท่าที่เห็นก็มีอยู่ผลเดียวนั่นคือ ผลด้ายของโดฟามิงโกนั่นเอง โดยสามารถที่จะเสกให้สิ่งรอบข้างเป็นด้ายได้ด้วย ซึ่งในตอนแรกนั้นไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แค่เสกออกมาได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วมาดูเรื่องความสามารถของลูฟี่กันนะครับ ความสามารถของลูฟี่ก็คือมีคุณสมบัติของยางนั่นเอง โดยร่างกายของเขานั้นจะเป็นยางไปทั้งตัว ไม่สามารถเสกได้แบบโดฟามิงโกนะครับ และแน่นอนว่าการตื่นนั้นมันก็คงจะต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอนสำหรับต้นแบบพลังเกียร์4ของลูฟี่ ก็มาจากเทพเจ้านีโอในตำนานของญี่ปุ่นนั่นเอง นอกจากนี้ต้นแบบของลูฟี่นั้นก็มาจากลิงด้วย ซึ่งก็มาจากเรื่องของไซอิ๋วนั่นเองครับ และก็น่าจะมีความเหมือนที่รูปร่างภายนอกเท่านั้น ส่วนเรื่องของการโจมตีก็น่าจะเป็นอีกอย่างครับ โดยท่าโจมตีของลูฟี่นั้นมักจะเป็นการถ่ายเทพลังในแนวยาว ซึ่งมันก็น่าจะไปคล้ายกับการโจมตีของเกียร์2นั่นแหละ โดยเกียร์2นั้นน่าจะเป็นการโจมตีที่อัดพลังเข้ามารวมกันที่ด้านในนะครับ แต่หากเป็นโดยเกียร์2นั้นจะเป็นการโจมตีโดยอัดพลังเข้ามารวมกันที่ด้านในนะครับ แต่หากเป็นเกียร์5แล้วเราก็น่าจะเป็นการผลักพลังจากด้านในออกมาสู่ด้านนอกครับ โดยคลื่นพลังนั้นจะอัดรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วดันออกมาสู่ด้านนอก ด้วยความแรงและความเร็วที่สูงมากๆ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเกิดแรงอัดอากาศที่รุนแรงอย่างมากออกมา หรือที่เรียกกันว่า shock wave นั่นเอง โดยคลื่นที่ว่านี้เราก็ได้เคยเห็นกันมาบ้างแล้วจากใครหลายๆคน ตัวอย่างก็เช่นหนวดขาวและเซนโงคุ เรียกได้ว่าพลังคลื่นแบบนี้ มันเป็นอะไรที่เท่สุดๆครับ ซึ่งถ้าหากว่าลูฟี่นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้แบบนี้แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแน่นอน ซึ่งจากที่เห็นมาการที่จะหยุด shockwave ของหนวดขาวนั้น จำเป็นที่จะต้องใช้พลังฮาคิของ3พลเรือเอกด้วยกันนะครับ ย้ำนะครับว่าพลเรือเอก3คนนะครับถึงจะสามารถต้านพลังของหนวดขาวนี้ได้ และจากที่ได้เห็นหนวดดำใช้พลัง shockwave ของหนวดขาวนี้ในการต่อสู้กับเซงโงคุ นั่นก็แสดงว่าพลังของเซงโงคุนั้นพอๆกับหนวดขาวนั่นเอง ดังนั้นการที่จะต้านพลังแบบนี้ได้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ฮาคิของพลเรือเอกถึง3คนด้วยกัน ซึ่งถ้าหากว่าลูฟี่สามารถใช้พลังนี้ได้แล้วก็การเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดของเขานั้นก็จะได้มาโดยที่ไม่อายใครอย่างแน่นอน ส่วนการเคลื่อนไหวนั้นก็น่าจะเป็นการเหยียบอากาศนั่นแหละครับ เพียงแต่จะมีความเร็วที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะการอยู่ในร่างระดับสุดยอดอย่างนี้ก็น่าจะมีความเร็วที่เรียกได้ว่า เร็วกว่าสายลมอะไรประมาณนั้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมโนในครั้งนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และหากมีข้อเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาติชมก็ได้นะครับ สวัสดีครับ